สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้บ้านเรามีก๋วยเตี๋ยวนะคะ ใครจะมากินกับเราไหม นี่ลูกชิ้นเต็มหม้อเลยค่ะ มีกระดูกเล้งด้วยนะคะ มีหมูสับด้วย เห็ดหอมจ้า หัวไชเท้า น้ำซุปหอมๆค่ะ แวะมานะคะ มาทานด้วยกันค่ะ ลวกเส้นรอแล้วนะคะ นี่ ต้นหอมผักชี กระเทียมเจียวจ้า ใครว่างแวะมานะคะ